เหลือกันกี่คนเนี่ย ฮะ ว่าสิพักผ่อน เป็นตาสิมีกบแท้ สบายดี พ่อแม่พี่น้อง โอ๊ย ก็ได้ว่าเสียงหยัง หูอื้อว่ะ ข้าวคือสิเบิดไวแท้เหลือบ่กี่ไร่เองน่ะนะ ใกล้จะหมดหรือยังลูก พี่แกมอย่าลากแบบนั้น มันเหี่ยหมด ยกขึ้น ยกทีละมัด น่ะเห็นบอกมันเหี่ยนะ เป็ดไก่เราไม่ เราไม่มาถึงนี่นะ มันก็สิเหี่ยไปแล้วนี่ อ่ะเห็นบ่นะ เห็นอยู่ พาดเข้าในพูน โอ้ยมากองดากเหี้ยก็เดี๋ยวนี้บ่ เออดึงออกมาลูก อืมดึงผ่านออกมาเออ เออ อย่าให้โดนไม้นะมันหล่นเห็นไหมนะข้าวนะเม็ดข้าวมันหล่นนะ อืมหล่นคือเกา ยกให้พ้นโน่นน่ะโยนเข้าไปข้างในอ่ะ เออ ลุงเทนไปใส่อ้วน
ฮะ
ลุงเทน
เอาเท่นบ่มา
ลุง โอ้ยเขา โพดว่าห่างอะไรเนาะเนาะเขาดำเนาะ
เข้าคนเลย
เหลือจักไห่ซัว ฮะ อีเอื้อยอีอ้าย จัดไปให้ตาเหลือกไปเลย บ่าวดาวหลานทรายมาซอย ทั้งเกี่ยวทั้งหมัด เป็นตาสิมีกบแท้พี่น้อง โอ้ เป็นตากบสิเข้าง่ายเธอ เปิดรูไว้ก่อน มันบ่ค่อยมีรูกะปูนะ แดดโพดโพ สาดนะเขาเอาขึ้นไปแล้วบ่ มันแห้งอยู่นี่นะ ปีที่แล้วนี่ก็พ้นห้ำ พ้นห้ำสีแล้วแล้วก็ขายเลย จัดไปเซ อีอ้าย อีเอื้อย สุคือบ่เอิ้นผู้ชายสุมามาดซอยบ่ หึ
ตายหมดแล้ว มีผู้ชาย คือบ่เห็นมีไผเลย ได้ไหน
อ้าวมันบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ซะมื้อนี้น่ะ อีอ้าย อีเอื้อย
ตายตายหมดแล้วค่ะ เราใช้เกียร์หายบ่
พอบักเทศแล้วซะ
จักอยู่ใส่ ยังนอนบ่ทันลูก
<coughs>
มาแล้วบ่
จักมึงเว้าหยังเดะ หนาวมึง
ตัวบ่เข้าใจเลย
อือ ล่าสุดหาลาบมาให้กูแหน่สู ไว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 สู ไปไปอาบน้ำแต่งตัว
เออแต่งตัวกับชั่วโมงหนึ่ง
กูพาสูอยู่บ่เดิกได้ กูหิวอยู่หิวนอน ขับรถยามกลางคืนกูแสบหูแสบตา
แสบแล้วรถใหญ่เขาเที่ยวไล่อย่างนี้วะ
อื้อ ขาขึ้นบ่ปานใด
อืมคาลงเหรอ
อือ ขาขึ้นสิบ่หลายปานใดยามกลางคืนน่ะ
เอาคันใดไปรถตัวเองนะ เพื่อนไปสมัครไม่เพื่อนมึงนะมาคนจามซอยกูนะ
รถกูบ่รอดดอกมันรับน้ำหนักหลาย
มาดไว้อยู่ดอก
เปลืองน้ำมันพร้อม
นี่ยังว่าครึ่งครึ่ง
รีบขนรีบขนเร็วเร็ว
คนคนเดียวกับบ่ไหวกันไหน ป้า
ผู้ชายเราบ่รับแอดเฟซสูเลยบ่ โอ้ ไปให้อีอ้ายมักหั้นมื้อเดียวแล้วหนีซ้ำ มัดตากไว้แล้วก็แห้งดอกสูอันนี้นะ เอา โก แสบ พอดีแหละ มื้ออื่นมันสิเกี่ยวได้บ่วะนี่ มื้อฮื้อ สูสิเกี่ยวมื้อใดอีกซะนี่ ป๊าด ตัวบัดนี้เหลืองคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่มัดเด้อโตเกียวมืดๆน่ะอีเอื้อย ย้านมันบ่แห้งนะ รีบเร่งมือสิพากันไปเที่ยว ปีที่แล้วนี่ก็จ้างเกี่ยวข้าวก็พากันขึ้นเฉย บ่ได้สอ ก็สายตาเธอลำเอียง มื้อเช้านี่ครึ้มฝนมืดฝนว่าซั้น คือฝนสิตกนะพี่น้องเอ้ย ยังจักไร่ แนมมาทางนั้นคือจั่งว่าเหลือน้อยเดียวเนาะ
ฮุบไว้กับมันแล้วไว้ มัดเข่าไม่ติดกระพุ้งเลย
อืม เร่งมือว่าซั้น พู้ สิไปเบิ่งหยังบุญก็ไปเบิ่งคนหั้นแหละ คนหลาย <coughs> เรือสามสิบลำพู้นใดมื้อนี้นะ
ปลาตก
เขาถ่ายทอดสดอยู่หั้นล่ะ
อืมเห็น เราดูดู
ถ่ายทอดสดเพจ อั่น แพเมืองฟ้า โอ๊ย แขวงสะหวันนะเขต มาไกลไกลหนึ่งเผื่อขับรถสิฮอด ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งบ่วะ เออ ชั่วโมงครึ่ง คันเราขับไวนะฮะ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง คันขับช้านะสองชั่วโมง รีบขน เร็ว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  เสร็จเร็วจะได้ไปไว ถ้าไม่เสร็จไม่ได้ไปนะ พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สุกแล้วข้าวก็บัดนี้ แห้งก็สุก ไวข้าวไวข้าวได้ คันมันแดด คันบ่มีฝน นั่นน่ะ มื้อก่อนยังบ่ได้เหลืองเลย ทุ่งนี้ก็ดาย มื้อนี้เหลืองเบิดทีปแล้ว ขอบคุณฮะ